สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชค ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรเลขอะไรจะนำโชคให้พวกคุณ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ด้วยเสียงเพี้ยนเลยเห็นไหม subscribe ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ให้ด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยยินดีเสมอค่ะ เราจะมาบอกเลขดีเลขเด็ดให้ฟังทุกๆวันนะคะ เข้าไปที่ ไลน์ แอดอันนี้ capture หน้าจอเอาไว้ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้ได้เลย หรือจะดูลิงก์ใต้ล่าง แก้วก็จะใส่ลิงก์ ไลน์ เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครจะดูดวงก็โทรกันมาเบอร์ด้านนี้ได้เลย เบอร์นี้เลย โทรมาจองคิวดูดวงกับน้องเอ๋ได้เลยนะคะ รายละเอียดถามน้องเอ๋ได้เลย น้องเอ๋จะบอกรายละเอียดให้หมดมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ สามพันสาม สามเก้าเก้า นะคะ ก็ติดต่อกันมาได้เลย นี่ควรจะเสี่ยงโชคเลขอะไรบ้างนะคะ คนที่ควรจะซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อมีสองวันนั่นก็คือวันอาทิตย์ อาทิตย์กับวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อนะ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภอาทิตย์กับ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภนะคะ ขอให้คุณโชคดี ซื้อแบบมีสติ ซื้อแล้วถูกหวยแบ่งไปทำบุญด้วยนะจ๊ะ อีกสองวันก็คือเมื่อกี้เป็นอาทิตย์กับพฤหัสแล้วนะคะ เป็นวันจันทร์กับวันอังคารให้ซื้อเลขทะเบียนรถ จันทร์กับอังคาร จันทร์และอังคารให้ซื้อเลขทะเบียนรถที่ใช้ประจำ ถ้าคุณมีรถหลายคันก็เลือกคันที่คุณใช้บ่อยที่สุด แต่ถ้าคุณมีรถอยู่คันเดียวก็ง่าย ก็อันนั้นเลย ก็เอาทะเบียนมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะคะ หรือจะตัดเล่นเป็นคู่ๆก็ได้ ย้ำเลยว่าจันทร์และอังคารให้ซื้อเลขทะเบียนรถในกรณีที่คุณไม่มีรถล่ะ คุณนั่งรถเมล์สายอะไร หรือเดินทางยังไงในการไปทำงาน คุณซื้อเลขนั้นเลย รับรองคุณเฮงนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เมื่อกี้เป็นละ อาทิตย์พฤหัสจันทร์อังคารนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน เพราะวันนี้งานการจะให้โชคให้ลาภคุณ ขอเพียงแค่คุณมีจิตใจสดใส แล้วมีพลังบวกกับการทำงาน สู้ๆ อย่าท้อ เลขเกี่ยวกับการทำงานก็จะเป็นพวกรหัส อะไรนะเอ่อ รหัสพนักงาน ใครทำงานออฟฟิศมันจะมีรหัสพนักงานอยู่ก็ซื้อเลขรหัสพนักงาน หรือซื้อที่ตั้งออฟฟิศนี่ที่ทำงานก็อย่างเช่นบ้านเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าที่อยู่ที่ทำงานก็จะเป็นบ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้ ไปซื้ออย่างนั้นก็ได้ รับรองเฮงแน่ๆนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ อ๋อ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานออฟฟิศล่ะ แล้วจะซื้อเลขอะไรคนเกิดวันพุธ ง่ายมากเลยค่ะ คุณได้เงินจากใคร คุณซื้อเลขเกี่ยวคนนั้น รับรองว่าคุณรวยแน่ ส่วนคนวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา วันนี้โชคลาภจะมาจากการเรียนการศึกษาของคุณ แล้วแต่คุณไปจับเล่น อย่างเช่นรหัสนักศึกษา รหัสนักเรียน หรือปีพศที่จบนะคะ คณะที่เรียนเนี่ยมันรหัสอะไร หรือเกรดเฉลี่ยที่จบก็ได้ หรือถ้าจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้ว ลูกหรือหลานหรือคนสนิทเรียนหนังสืออยู่ชั้นอะไร เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ซื้อของของคนที่เราสนิทที่สุดได้ค่ะ ส่วนวันเสาร์ได้ไพ่รจนากับสังทองอย่าหงุดหงิดอย่าอารมณ์เสียมากนะคะเพราะถ้าหงุดหงิดอารมณ์เสียแล้วโชคลาภไม่เข้าเลขที่คุณควรซื้อคือเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองใครมีแฟนซื้อเลขแฟนใครมีคนรักซื้อเลขคนรักแต่ถ้าแบบโสดๆอย่างแก้วไม่มีคู่ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดอย่างแก้วแก้วก็รักคุณแม่รักลูกเนาะแก้วก็จะเอาวันเดือนปีเกิดหรือเอาอายุพวกเขามาบวกรวมกันแล้วซื้ออันนี้ก็บอกเป็นเคล็ดลับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ